สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์ของเรามีรถไถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะ มาในค่ายของคูโบต้านะคะสำหรับรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะ สภาพสวยๆเลย เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็โรตารี่ตราช้างนะคะ ยางใหม่ยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะ อ่า สำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ สภาพสวยๆเลย ไม่มีรอยรั่วรอยซึมรอยเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างนะคะ ส่วนด้านหลังเราพ่วงให้เป็นโรตารี่ตราช้างนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สวยๆเลย ไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้าเนาะ เป็นแบบใบมีดดันดินคานล่างนะคะ ระบบไฟระบบไฮดรอลิกใช้งานได้เป็นปกตินะคะ สำหรับรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็โรตารี่ตราช้างนะคะ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ จดทะเบียนปี ห้าห้า ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะคะ สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลย คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้าเนาะ อ่า ด้านหลังเป็นโรตารี่ตราช้างนะคะ เป็นแบบสแตนเลสเลยนะคะ ทนทานใช้งานได้อีกยาวๆเลย อ่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่น บาท จดทะเบียนปี ห้าห้า นะคะ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมคลิปวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ อ่าสำหรับคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด สอง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ